อุทัยธานี FC พี่เจก็ประกาศนะครับ แยกทางกับโค้ชโบจักรพันธ์ปั่นปีแล้วนะครับ แล้วก็มือขวาคู่ใจอย่างโค้ชต่ายสราวุธจันทพันธ์นะครับ ก็ 3 นัดไม่มีการคว้าชัยชนะได้เลยนะครับ ก็แยกทางกันไป โดยมีการแต่งตั้งมิลอสยอกซิตนะครับกุนซือวัย 56 ปีอดีตกุนซือเมืองทองนะเข้ามาคุมทีมแทนนะครับแล้วเขาเองก็มีประสบการณ์กับการคุมทีมหลายทีมนะครับ ราชประชา เมืองทอง บางกอก พัทยา โคราช ราชบุรี ก็จะเข้ามาคุมทีมแทนก็เป็นทีมแรกนะครับ ที่มีการแยกทางกุนซือไป มองยังไงพี่เจกับเรื่องนี้
ก็มองว่าจริงๆถ้าในวงฟุตบอลนะผมว่าก็พอจะรู้กันบ้างแล้วว่า จริงๆมันก็อาจจะมีเรื่องภายในกันนี่แหละ
ครับ
สำหรับอุทัย
อืม
นะครับเรื่องของการจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนยังไงเพราะว่าโค้ชโบเองเนี่ยคือเขาไม่ได้ถูกคาดหมายว่าจะมาเป็นโค้ชของอุทัยอยู่แล้วเขาเป็นพาเทคนิคถูกไหม
อืม ครับ
แล้วก็เขาก็มาทำช่วงท้าย
อืม
แล้วก็กลายผลงานดีก็เลยรับโอกาสในการทำตรงนี้ต่อเนื่อง แต่ผมไม่เข้าใจเฉยว่าคือถ้าจะเปลี่ยนกันจริงๆเนี่ย คือจากแต้มล่าสุดกับ BU เนี่ยมันไม่ได้แย่นะ
โอ้โห 0-0 แบบดีอ่ะ
คือมันไม่ได้แย่แล้วก็ถ้าจะเปลี่ยนจริงๆอ่ะ อันนี้ถ้าว่ากันตามหลักส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาควรจะไปมองในช่วงเนี่ยที่ไทยจะไปอุ่นเครื่องกันยาเนี่ยอย่างน้อยเปลี่ยนโค้ชตัวนั้นมีเวลาซ้อมน่าจะโอเคแต่ตอนนี้คือเขาเปลี่ยน
ครับ อืมอืม
ทันทีเลยซึ่งบิลอสเนี่ยก็ไปดูบอลหลายที่มากผมว่าบิลอสก็ไม่รู้มาก่อนว่าตัวเองจะต้องมาจบตรงนี้ด้วยซ้ำไปเพราะเขาไปเมืองทองเขาไปบ่อยเพราะว่าณวันนี้จริงๆก็ถ้าว่าตามหลักก่อนหน้านี้ตอนที่มิลอสยังไม่ได้ทำงานกับเมืองทองที่กลับมารอบฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
<laughs> เออ อืม
เขาก็ยังมีสัญญาเหมือนสัญญาใจกับเมืองทองอ่ะว่าเอาตรงๆอ่ะพร้อม
ครับ ครับ
standby อ่ะนะแต่รอบนี้มาเนี่ยก็แฟนเมืองทองแบบ รอบนี้ไม่อุ่นใจนะ
อืม
รอบแต่ก่อนเนี่ยบอกว่าโอ้เดี๋ยวบิลอสมาอีกแล้วคือแต่พอบิลอสมารอบล่าสุดผลงานดีไงกลายเป็นว่าพอฟอร์มเมืองทองตอนนี้ไม่ดีก็ไปบอกว่า
ตอนนี้มีลอสมา
โอ้จีโน่ไหวไหมเนี่ยคิดถึงบิลอสอีกแล้วเราก็เลยแบบแหมมันนานาจิตตังของแฟนบอลก็ว่ากันไม่ได้แต่ว่าการไปตรงเนี้ย
เออ
ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่แบบไปแล้วไปต่อยอดได้เลยนะ
ครับ
น่าห่วงเหมือนกันเพราะว่า เอาจริงๆนักเตะลูกครึ่งที่ไปหลายคนเราคิดว่าไปแล้วมันแบบจะจูนทีมได้เร็ว ก็ดูแล้วยังต้องใช้เวลาอีกพอสมควรเลย
เบนจามินเดวิสนะ คนเจมส์เบรดฟอร์ดใช่ไหม
จากกฤษลาภตระกูลพวกนี้ที่เป็นพวกกับเป็นตัวที่เล่นอยู่ในต่างประเทศนะครับ
เออ เออ
มีมาอีกหลายคนเหมือนกัน
แล้วก็พวกตัวต่างชาติที่
วิลเลียมไวเดอร์เชอร์ใช่ไหม
เบคิโรซานโตสที่ก็เป็นหัวใจหลักแต่ก็ยังต้องหาเรียกว่าความคมในการยิงประตูนะ
โอ้ฤดูกาลนี้ไปฝากความหวังเขาบ้างไม่ได้แล้วเขา 36 37 แล้วนะครับก็ต้องไปดูที่ไอ้อากูเดโร่ซึ่งมันก็ยังต้องค่อยๆอ่ะนะ
ใช่ไหม ใช่ อ่า อืม
ค่อยๆปรับแต่งทีมบางทีช่วงต้นซีซั่นฉะนั้น
ครับ ครับ
การเปลี่ยน3เกมเนี่ยมันชัดอยู่แล้วว่ามันน่าจะมีปัญหากันมาสักพักแล้ว
อืมใช่
นะครับจะเป็นเรื่องอะไรผมไม่ทราบแต่ที่แน่ๆก็คือ จริงๆปกติแล้วโค้ชโบ้ คือเขายังมีสัญญาเป็นประธานเทคนิคเป็นที่ปรึกษาทีมอะไรก็ว่าไปคือถ้าเกิดว่าออกแบบนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนว่าก็ขาดจากทีมไปเลย
ครับ ครับ อืม นะ
นะครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ